สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จ้าเมื่อนี้ยายติ๋วตื่นเช้ามาสิบเอ็ดโมงฟังให้ดีเด้อค่ะเด้อ ตื่นเช้ามาสิบเอ็ดโมงก็มีเคอรี่มาส่งของจ้ะ สองกล่องเลยค่ะ จาก เอฟ ซี นะคะจ้ะเฮามาเมืองกันเนาะค่ะเนาะมาลุ้นไปนำกันเลยโอ้ยังเปียกๆอยู่เลยจ้ะเพิ่นสีดอันนั้น เพิ่นสีดอันเอียงก็แอลกอฮอล์จ้ะ อ่า เพิ่นฉีดแอลกอฮอล์โอ้ถ้าอันกล้องนี่อยากเบี้ยวเด้อจ้ะเด้ออืม อึ๊บ เมืองมาลุ้นไปนำกันว่า ในช่วงวิกฤตจังซี่กะ เอฟ ซี สิส่งหยังมาให้ยายติ๋วกินเนาะค่ะเนาะตลาดตลาดบ้านยายติ๋วนี่ปิดเบิดทุกตลาดเด้อค่ะเด้ออืม นี่ค่ะ โอ้แม่นหยังเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เขาก็ แมคโครโลตัสก็มีแน่บ่มีแน่ป้าดพี่น้อง แม่นหยังเนาะอันนี้เนาะมีฮอดหนังสือเรียนลูกมานำบัดนี้ เอฟ ซี ป้าดอันนี้ถั่วฝักยาวค่ะ โอ้ถั่วฝักยาวสองกำเลยนะคะเออ กำใหญ่ๆสองกำเลยเดี๋ยวยายจะไปแช่น้ำไว้ โอ้ยมะละกอจ้ะมะละกอ มะละกอจ้ะมะละกอย่าแม่เจ้าเดียวเด้ผู้ใดหน่วยกำลังพอดีต่ำเลยจ้ะ มะละกอมะละกอ ของหัวของสวนเพิ่นนี่นี่นะจ้ะ มะละกอยายจะไปแช่น้ำถนอมไว้กินเลยจ้ะช่วงนี้ โอ้สมุดหนังสือห่อลูกห่อเต้า อืม อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นขนมเส้นจ้า ข้าวปุ้นแห้งนะคะ ข้าวปุ้นแห้งแบบโบราณจ้ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะนี่หนึ่งมัดจ้ะ นี่หนึ่งมัด ต้มมันก็จะบ่ค่อยเหนียวจะเป็นคือเฮาข้าวปุ้นเฮาไอ้ บีบเอาเลยจ้ะ โอ้ ไอติมหน่อยค่ะ ไอติมหน่อยค่ะ เด้อ อันอันมัดอยู่ข้างนอกนี่คือสิแม่นแถมเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผู้ส่งนี่ก็สิแม่นซื้อเอาละค่ะอืมขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเออ เอฟ ซี ก็ได้น้องนุ่งลูกหลานพ่อไอ้นั่น จ้ะ ยายก็จะถนอมไปกินสามเดือนเด้อค่ะเออเสื้อสีแล้ว โควิดนี่เนาะอันนี้ขนมจีนนะคะนี่ก็ขนมจีนจ้ะ โอ้ยพี่น้องจ้ะ ได้สองถุงค่ะ นี่นะคะ ของของพอดีได้ขนมจีนได้บักกอ จ้ะได้มะละกอ สี่ลูก บักกอสี่ลูกแล้วก็บักทั่วจ้ะถั่วฝักยาวโอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อเอาย่ายกับเก็บขอกักล่างคือเราจะเปิดล่างนี่จ้ะ
เอาเก้าอี้มา
อืม นี่นะคะ จ้ะ
ทำอะไรมาให้ป้าอ่านก่อน
จะเปิดล่างนี่ เมืองว่าล่างนี่จะมีอะไร มาเมืองไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
อ๋อภาษาอังกฤษล่ะ
ยายติ๋วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเพิ่นบ่ได้ทำช่อง YouTube เด้อค่ะเด้อ
หาสมุด
ก็ เอฟ ซี แม่ติ๋วนี่ล่ะค่ะอืม เพิ่นก็ส่งมาให้กินเรื่อยๆอันนี้เพิ่นเห็นเนาะแม่ติ๋วลง <laughs> บอกว่าน้ำใกล้จะท่วมแล้วเด้อตลาดบ้านแม่ก็ปิดว่าซั่น เพิ่นก็เลยส่งมาให้กินจ้ะ อืม มาดูด้วยกันนะคะ
วิทยาศาสตร์โครงสร้างให้ดูสร้าง
อ้าว อืม
วิทยาศาสตร์ให้นำสมุด
มาดูมาดูมาดู
ทำในสมุด
อึบ
น้องพาชอบสัตว์อะไรให้วาดสีมาแปะตรงสมุดแล้วค่อยทำ
โอ้
จะวาดเองก็ได้
อันนี้ เส้นก๋วยจั๊บจ้า กล่องนี้เส้นก๋วยจั๊บนะคะ
เอาเอาขีดขึ้นมาทำ
จ้าสองถุงจ้า
หาสมุด ดึงขึ้นมาทำ
นี่ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้เจริญรุ่งเรื่องจ้า ไม่เจ็บไม่จนจ้าพ้นภัยวิกฤตไปน้ำกันนี่ละย่าน เพิ่นย่านแม่ติ๋วอึดกินเนาะค่ะเนาะมันก็หากินยากตลาดปิดแล้วถ้าเฮาบ่มีหม่องซื้อจักเฮาสิไปกินไสจ้ะแม่ติ๋วก็แม่วีเว็บขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะเนาะ จ้ะแม่ติ๋วก็จะแพงไว้กินค่ะอืม เพราะว่าแม่ติ๋วมากินขนมจีนมา มากินต้มเส้นก๋วยจั๊บจ้าจ้านี่จ้าสองลังเด้อค่ะเด้อลังหนึ่งขนมจีนลังหนึ่ง เส้นก๋วยจั๊บค่ะ มาพร้อมกันทั้งสองลังเลยจ้ะ
อันนี้หนูเรียนแล้วใช่ไหม A A N เนี่ยหนูรู้ไหมว่าต้องเติมยังไง
แม่ติ๋วกับมาวีแวบซ้ำนี่เด้อค่ะเด้อถั่วฝักยาว
อันไหนเติม A อันไหนเติม A N
มะละกอย่ายจะตำนวลนี่ก่อนย่ายมักกินมะกอมะละกอเฮิมเด้อค่ะเด้อเออ เอานี่ออกจากข้างก่อนนะคะเนาะเพื่อเพิ่นเขามาซื้อของ นี่จ้ะขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะนี่หน่วยนี่เฮิมจ้ะยายติ๋วจะตำก่อนเลยจ้ะ บ่แล้วก็ไปจัดการกันเลยเนาะเฮาเนาะตำบักหุ่งจ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้เขามาชมก็ได้จ้า ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ะยายติ๋วก็มารีวิวของฝากจาก เอฟ ซี เมืองเนาะค่ะเนาะจ้ะเอาสั้นๆบ่เอายาวค่ะเออบ๊ายบาย ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อพ้นภัยวิกฤตไปนำกันจ้า
เออไปเหอะไปทำอังกฤษเอาอังกฤษขึ้นมาทำก่อน
love love จากทุกคน